อันนี้คือผมงงไหมว่าเอาใหม่ถ้าพูดว่ายืนให้ทุกคนนั่งถ้าพูดว่านั่งให้ทุกคนยืน โอเคนะแต่ต้องทวนคำสั่งด้วยนะ ลองดูนะครับ โอ้ย เขาเกรงกันทั้งห้องเลยนะ นั่ง ทวนด้วยนะทวนด้วยนะนั่ง ยืน ยืน เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นยืนเฮ้ยเดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเว้ย ยืน นั่ง นั่ง นั่งยืนนั่ง เกิดอะไรขึ้นนะ มั่นใจในตัวเองและมั่นใจในทีมของเรานะครับเอาไว้นะอีกทีนึงนะนั่ง นั่ง ยืน ยืน นั่ง ยืน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ของเรานะครับนั่นก็คือความสำคัญของสมองนั่นเองนะฮะปัจจุบันนี้มนุษย์จะใช้ 10% เอง ในการคิดนะฮะแต่ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานจะเอามาใช้แค่เพียง 0.3% น้อยไหมน้อยนะเดี๋ยววันนี้ผมมีเวิร์กช็อปมาให้ทุกคนทำกันด้วยนะ เพราะฉะนั้นการคิดเกิดจากอะไรครับเกิดจากกระบวนการทำงานของสมองนะครับที่ประสาทสัมผัสทั้ง5เรามีอะไรบ้างฮะ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอย่างถ้าพี่ไปเจอผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนะฮะ รูปที่เห็นนี่คือเราจะรู้สึกยังไงสมมติมองไปฝั่งตรงข้ามเห็นสาวหน้าตาดีอยู่นะฮะนั่งอยู่ตรง นี้นะฮะ เราจะ ตีความออกมาอย่างไง ครับ มีผลกับหมู่คณะนะฮะ ดีนะฮะคือพอเราเห็นนะครับเราก็จะตีความพอเราได้ยินเราก็ตีความนะพอเราได้กลิ่นเราก็ตีความแต่ถ้าเราจะไปสัมผัสอาจจะโดนตีหัวนะเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีเพราะฉะนั้นเกิดจากการประมวลผลทุกอย่างออกมาแล้วก็แสดงออกมาเป็นพฤติกรรมถูกไหมฮะ ทีนี้ในบริบทของการทำงานล่ะแน่นอนครับการทำงานเนี่ยเราต้องเจอกับสภาพการต่างๆเจอปัญหาต่างๆเพราะฉะนั้นการคิดของเราเนี่ยแหละครับผมจะเป็นการรับมือกับสถานการณ์หรือสภาพการต่างๆนั่นแหละนะฮะเกิดจากสิ่งเร้าจากภายนอกอะไรบ้างล่ะครับเพื่อนร่วมงานต่างเจนต่างวัยหัวหน้างานหัวหน้าแผนกเหล่านี้แหละครับผมที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ว่าเราจะรับมือกับสิ่งนั้นยังไงนะครับ เคยรู้สึกไหมว่า เรามีความต่างจากคนอื่น เราหันไปมองหน้าเพื่อนกัน มีอะไรที่เราเหมือนกันบ้าง คุณเบญจพรรณหันไปมองหน้าเพื่อนแล้ว อันนี้คือเรามองเห็นความต่างหรือเราปลงอะไรใน สัจธรรมบางอย่างนะจริงๆแล้วคนเรามันไม่มีความเหมือนกัน100%เนี่ยมันไม่มีทางเหมือนกันแม้แต่ฝาแฝดเองก็ยังมีความต่างกันเคยได้ยินแฝดอินจันไหม แฝดอินจันที่ตัวติดกันเนาะ คนหนึ่ง มีลูก10 คน แต่ตัวติดกันอีกฝั่งหนึ่งมีลูก11 คน ฝั่งนี้มี10ฝั่งนี้มี11คำถามคือเอาเวลาตอนไหนมา เนาะน่าคิดนะ คนหนึ่งสูบบุหรี่จัดกินเหล้าจัดใจร้อนแต่อีกคนหนึ่งใจเย็นแม้แต่คนที่ตัวติดกันเองเนี่ยฮะ ยังมีความต่างกันเพราะฉะนั้นผมมีอีกหนึ่งกิจกรรม ให้เรามองเห็นความสำคัญซึ่งกันและกันหันหน้าหาคู่ของตัวเองครับไปมองหน้าคู่ตัวเองครับแล้วเอาเข่าชนกัน มองหน้ากันไว้ เอาละนี่นะสองคนนะ โอเค สองคนนี้ไปเล่นข้างนอก สนุกสนุกทีนี้เบอร์2เป็นคนทำนะแล้วเบอร์1ทำตาม เมื่อกี้แกทำอะไรกับฉันไว้ แกผลักฉันทำท่าอะไร พร้อมแล้วเชิญครับ ท่าเดียวกันนะท่าเดียวกันนะลองดูนะว่าเราทำตามได้แค่ไหน ในระหว่างที่ทุกคนทำกันอยู่ที่ปรึกษาปัญหาชีวิตอะไรกันนะ อ๋อ เกาคิวเกาคิวเกาคิว โอเคพอครับขอบคุณมากครับ ที่อยู่ต่อหน้าเราดีทำได้ยากเลยเนาะ แล้วคนที่คิดท่า ก็เหมือนเวลาเราทำงานนะครับ เวลาเราทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องนึกถึงคนอื่นว่าเอ๊ะเขาจะทำตามเราได้ไหมแล้วเขาจะต่องานจากเราได้ไหมนะครับนี่คือการให้ความสำคัญกับคนอื่นนะครับคือวิธีการในการมองคนอื่นเนี่ยมันมีวิธีการง่ายๆนะเลือกมองจุดเด่นจุดดีของเขาแล้วดึงจุดนั้นแหละครับผมมาเป็นจุดร่วมกับเรานะครับต่อไปให้จับคู่เหมือนเดิม2คนนะครับหันหน้าเข้าหาคู่ของตัวเองครับ2คนนี้ที่จะเกิดการแข่งขันกันผมจะมีโจทย์ให้5ข้อ คนที่แพ้จะต้องดูแลคนชนะตลอด2วันนี้ คนชนะจะให้ทำอะไรก็ได้นะครับคนแพ้จะต้องดูแลจับคู่2คนครับหันหน้าเข้าหากันแล้วเอานิ้วจิ้มกันไว้ครับนิ้วชี้จิ้มนิ้วชี้ครับ ตามพยัญชนะที่ผมบอกอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น กอไก่ แก้ ถ้าใครจิ้มได้ก่อนคนนั้นได้1คะแนน ขอเปลี่ยนคู่พี่จะเลือกผู้หญิงใช่ไหมฮะ เอาคู่นี้ดีกว่านะครับเอานิ้วออกจากกันได้แล้วนะทีนี้ตั้งสติกันไว้นะครับผมพยัญชนะอะไรที่ผมพูดออกมานะครับผมเอามาเป็นตัวสะกดของอวัยวะนั้น อวัยวะแรกโจทย์ข้อที่หนึ่ง 1 คะแนน นอนหนูนะ โอ้โห อันนี้อะไรฮะนอนหนู นอนหนูหนวดนอนหนูเลยนะ หน้าได้ เอางี้เอาแค่จับพอไม่ต้องบี้หรือขยี้กัน ดีแล้วที่มาให้คู่นี้เปลี่ยน คุณผู้หญิงระวังตัวไว้นะครับ มีอะไรที่ฮึกเหิมกว่านี้นะฮะ พี่ครับชี้อย่างเดียวไม่ต้องถึงก็เขี่ยวหัวนมเพื่อนนะ เอาแค่หอมปากหอมคอนะโจทย์ข้อที่หนึ่งใครได้หนึ่งคะแนนยกมือครับ เรานำหนึ่งคะแนนแล้วนะถ้าเราถึง3 คะแนนก่อนคนที่อยู่ตรงข้ามเราจะต้องดูแลเราตลอด2 วันนี้ใช้ให้ทำอะไรก็ต้องทำเรียกว่าเป็นเบสเราตลอด2 วันนี้ โจทย์ข้อที่สอง อะไรนะ ขออนุญาตลบมือแป๊บเดียวนะโจทย์ข้อที่สองครับต่อเอา โอเคชี้นะถูกต้องชี้อย่างนี้ถูกต้อง อันนั้นอะไรฮะ ตาใช่ไหม ลงไปตีเลยนะครับ ครับผม ทางนี้กลัวพาไปหันจิ้มเข้าไปเลยตาเพื่อพวก เอา2 คะแนนยกมือครับ2 คะแนนยกมือ โจทย์ข้อที่สาม โจทย์ข้อที่สาม หอหีบ เดี๋ยว ผู้ที่อยู่หูไม่ได้ พี่ครับพี่จะพูดบอลนะ หอหีบ หูกางเกงไม่ได้นะ หรือผมคิดผิด ใครได้3 คะแนนครับ3 คะแนนมีแล้วนะมีแล้วนะเพราะฉะนั้นคนที่แพ้นะครับต้องดูแลเขาตลอด2 วันนี้นะครับแต่คนที่ยังไม่ครบ3 คะแนนรอข้อต่อไปเมื่อกี้มีอะไรแล้วนอนหนู ไปแล้วใช่ไหมอะไรอีก ต่อเต่าแล้วหอหีบแล้วต่อไปครับ จ้องเพื่อนให้ดี1 2 3จอจาน ถ้าจะกดไปที่จมูกเพื่อนก็เกรงใจด้วยนะครับ5,000นะฮะ ไม่ได้ทำนะฮะหมอทำนะครับ จมูกนะจมูกนะไม่มีใครที่ลงไปต่ำกว่าจมูกใช่ไหมฮะ ไม่มีนะอ่ะข้อสุดท้ายครับตั้งสติให้ดีครับข้อนี้ใครที่แพ้ไปแล้วไม่เป็นไรถือว่าแก้ตัวแล้วกันข้อสุดท้ายตั้งสติที่แล้วไปที่ คอควายครับ โอ้ โล่งอกเลย พอละพอหรือพอละอ่ะใครไม่ชนะยกมือขึ้น ยกมือขึ้นใครชนะครับใครนะครับ